สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หญิงพิชญ์พาเที่ยวค่ะ เป็นข่าวเศร้านะคะสำหรับ นักท่องเที่ยวนะคะ จากข้อมูล Facebook สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 พิษณุโลกนะคะ ก็ได้ประกาศลงในเพจ Facebook ค่ะ ว่าปิดผาหัวสิงห์ จากกรณีที่ปรากฏข่าวในสื่อโซเชียลนะคะ ที่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง ได้ขับรถยนต์ขึ้นไปจอดชมวิวภูทับเบิก บนผาหัวสิงห์ ผาหัวสิงห์นั้นตั้งอยู่ตำบลบ้านเนิน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อ โดยการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นอันตรายอย่างมาก โดยเฉพาะช่วงฝนตก ทางจะค่อนข้างลื่น ประกอบกับพื้นที่บนผาหัวสิงห์เป็นลานดินแคบ และบริเวณโดยรอบเป็นหน้าผาสูงชัน จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาค้อ เผยว่าบริเวณผาหัวสิงห์ไม่ได้กำหนดเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติเขาค้อ จึงไม่ได้จัดเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติงาน อำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว ซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาค้อ ที่ขค2น้ำเพียงดิน อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว เป็นเพียงหน่วยที่ปฏิบัติงานลาดตระเวน เพื่อคุ้มครองพื้นที่อุทยานแห่งชาติเป็นหลัก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาค้อ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาค้อที่ขค2น้ำเพียงดิน ได้จัดนำป้ายเตือน อันตรายหน้าผาสูงชัน และป้ายห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ไว้บริเวณทางขึ้นผาหัวสิงห์ เนื่องจากพื้นที่บริเวณดังกล่าว มีสภาพภูมิประเทศเป็นลานดินแคบ บริเวณโดยรอบเป็นหน้าผาสูงชัน มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุและอันตรายแก่นักท่องเที่ยวได้ หากมีผู้ใดฝ่าฝืน ทางอุทยานเขาค้อจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ก็จาก ที่ทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 นะคะ ได้ประกาศออกมานะคะ ก็ทำให้เหล่านักท่องเที่ยวนะคะ ก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งหลายคนก็ เสียดายนะคะ เพราะว่าตรงจุดเนี้ยเขาบอกว่าเป็นจุดที่ชมวิวได้สวยมากๆ ส่วนตัวหญิงพิชญ์เองนะคะ ก็ยังไม่เคยได้ไปสัมผัส ความงามตรงผาหัวสิงห์ค่ะ ก็คิดว่าเดี๋ยวหมดโควิด อาจจะได้ไปเที่ยว แต่ตอนเนี้ยก็คงจะต้อง ปิดโครงการพับไว้ก่อน เพราะจนกว่าที่เขาจะอนุญาตให้เราได้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาเขียนไว้เลยว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎที่เขากำหนดไว้ค่ะ อย่าฝ่าฝืนเข้าไปนะคะ เพราะว่ามันจะมีความผิดต่อตัวเราเอง แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายแก่ตัวเราได้นะคะ ก็ยังไงไปเที่ยวก็ปฏิบัติตามกฎด้วยค่ะ อย่าฝ่าฝืนเลยละกันค่ะ เที่ยวให้มีความสุขเที่ยวให้สนุกนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดเป็นกำลังใจให้กับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของหญิงพิชญ์พาเที่ยวด้วยนะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ วันนี้หญิงพิชญ์ไปก่อนนะคะ EP หน้าจะมาพบกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ